คนที่ฉลาดที่สุดในโลก ก็เคยถูกตัดสินว่าเป็นคนโง่วันหนึ่งโทมัสเอดิสันในวัยเด็กกลับมาบ้านพร้อมกับยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับแม่ของเขาเขาพูดว่าแม่ครับครูให้เอากระดาษแผ่นนี้มาให้กับแม่แม่คนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์อ่านครูเขียนว่าอะไรครับแม่ตาของแม่โทมัสเต็มไปด้วยน้ําตาเธออ่านกระดาษแผ่นนั้นและพูดด้วยน้ําเสียงอันดังกึกกล้องต่อหน้าลูกชายของเขาว่าลูกชายของคุณคือเด็กอัจฉริยะในโรงเรียนของเราเล็กเกินไปสําหรับเขาและไม่มีครูที่ดีพอที่จะสอนเขาได้กรุณาสอน ลูกคุณด้วยตัวของคุณเองนับตั้งแต่วันนั้นเธอได้สอนหนังสือโทมัสด้วยตัวเองจนกระทั่งเธอป่วยและเสียชีวิตไปหลายปีต่อมาหลังจากแม่โทมัสได้เสียชีวิตลงเขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษเขาได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆมากมายและเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท General Electric บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของโลกวันหนึ่งขณะที่โทมัสกำลังหาของในห้องเขาได้เจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ครูเคยเขียนซึ่งแม่ของเขาได้อ่านให้ฟังตอนเด็กแต่ที่จริงแล้วในกระดาาษแผ่่นนนนั้นเขียว ลูกชายของคุณมีความบกพร่องด้านปัญญาเราไม่สามารถให้เขาร่วมชั้นเรียนได้อีกต่อไปนั่นแปลว่าโทมัสเอดิสันถูกไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนนั้นเมื่อโทมัสได้รู้ความจริงเขาได้เขียนบันทึกลงในไดอารี่ของเขาโทมัสเอดิสันคือเด็กที่มีความบกพร่องด้านปัญญาแต่แม่ของเขาคือผู้พลิกฟื้นให้เขากลายมาเป็นบุคคลอัจฉริยะแห่งศตวรรษคำพูดบวกเพียงประโยคเดียวสามารถสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต